กับนี่นะคะ ดกมากค่ะดกมากมาก
นานแล้วเย็นวันศุกร์นะคะ สุขแล้วค่ะสุขใจ <laughs> นะคะ ทักทายกันเย็นวันศุกร์ค่ะนะคะ บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภา
มาชมวิวข้างนอกค่ะนะคะ เพราะว่าอยู่ในห้องเกินไปก็อาจจะเป็นอ่าลองดูก่อนเนาะนะคะ ขอบคุณพี่ระบบขอบคุณพี่ <laughs> นี่ เนี่ยหนูยังไม่ทันได้ลงคลิปเลยนะเนี่ยวันนี้นะคะ กับนี่นะคะ ดกมากค่ะดกมากมากทุกอย่าง ที่เราเคยทำเนาะนะคะ ในทุกๆวันค่ะนะคะ story reel เอยภาพนิ่งเอยการไลฟ์สดเอยการลงช่องคุณ <laughs> น้องก็ได้มาสำเร็จตามหลังนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆอย่างมากนะคะ อันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์นะอ่าสามสามวันก็ผ่านไปแล้วที่หนูเข้าไปฟังไปชมมาวันนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเก้าวันก็ผ่านแล้ว
มิตรภาพไมตรีที่แสนดีค่ะ วันนี้นะคะที่มามอบให้กันกับการมาอย่าง บ้านแม่ย่าเด้อ
มันกินไม่ได้ มันกินไม่ได้แต่มันสวยงามมากเลยค่ะเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะ
ออกมานะคะ เช่นเดิมเช่นเคยเหมือนทุกๆวันอย่างที่เคยทำค่ะ วันนี้ก็นะคะมารอรับ
เลยคือเปิดบ้านแล้วก็พูดคุยทักทาย อยู่ในสวนนะคะ อยู่ในสวนแล้วก็ จะเป็นอะไรที่
พี่รัชนีวันก็บอกว่าท้องฟ้าสวยค่ะนะคะ สวยมากค่ะ วันนี้ท้องฟ้าสีสวยงามมาก แต่วันนี้ก็อากาศแจ่มใสค่ะพี่รัตนะคะ อากาศแจ่มใส
นะคะบรรยากาศวันนี้เป็นแบบครึ้มๆเหมือนฝนกำลังจะตกนะคะ เป็นหมอกแบบสลัวสลัวเหมือนหน้าหนาวนะคะ แต่ก็
ที่ไร่ที่สวนก็ ไกลห่างไกลกันก็ประมาณ เดินทางกี่กี่นาที สิบห้านาทีเนาะ
นะคะทันนะคะ เดี๋ยวรับชมย้อนหลังนะคะ <laughs> เป็นกำลังใจเช่นเดิมเช่นเคย บ้านคุณลุงหนวดด้วยนะคะ ไปไม่เยอะไปไม่กี่บ้านค่ะวันนี้นะคะ แต่ว่าในห่วงในช่วงของเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาห้าโมง เย็น ประมาณห้านาที เอ ไอ นะคะที่ช่วยให้ เปิดการมองเห็นแล้วก็ช่วยให้บ้านคุณพันทิพย์พรหมโสภาได้ได้ มาพูดคุยทักทายกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ พี่งามงอนเดินทางปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตก่อนนะคะว่าเช่นกันค่ะนะคะว่า เป็นกำลังใจให้พี่ๆเพื่อนๆเช่นกัน เดี๋ยวหนูขออนุญาตค่ะ ดูมันค่ะมันมันมันนี่คือมันอ้นค่ะ มันอ้น บ้านหนูเรียกว่ามันอ้นนะคะ มันที่แบบหัวใหญ่ๆนะคะ ก็ไม่ไม่ไม่เอามาลงก็แล้วกันนะคะ แล้วก็ซีซีเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบว่า อ่านเป็นลงคลิปครบหรือยังเนี่ยมาหาน้องเนี่ย <laughs> ลงให้ครบนะพี่นะนะคะ ลงให้ครบนะคะ ขอบคุณกำลังใจ น้องยังไม่ทัน
ไปเราจะไปไล่กันไหมคะ หรือว่ายังไง ต้องถามโซเฟอร์ค่ะ <laughs> ต้องถาม
กับพี่ๆเพื่อนๆมานี่ก็คือจะจะคือพี่เขาจำได้หมดแล้วนะวันนี้น้องก็เลยแบบสบายสบายหน่อยค่ะก็เออ
พี่รัชนีวันก็บอกว่าท้องฟ้าสวยค่ะนะคะสวยมากค่ะวันนี้ท้องฟ้าสีสวยงามมากแต่วันนี้ก็อากาศแจ่มใสค่ะพี่รัตน์นะคะอากาศแจ่มใส
นะคะก็ไม่ไม่ไม่เอามาลงก็แล้วกันนะคะแล้วก็ซีซีเกี่ยวกับในเรื่องของการที่แบบว่า อ่านเป็นฟอกค่ะมากรอบนะคะ กำลังเป็นดีมากเลยเนี่ยดกดีมากเลยถึงบ้านแล้วค่ะพี่รัตขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ อืม กับเย็นวันนี้เออเสียงนะคะไม่ไม่ ค่อยเบาลงหน่อย เมื่อก่อนนั้นก็คือเสียงเป็นอะไรที่แบบว่า <laughs> เออน้องก็ได้มาสำเร็จตามหลังนะคะก็ขอบคุณกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆอย่างมากนะคะอันนี้ก็คือเป็นประสบการณ์สวัสดีกับคุณย่าน้องข้าวหอมค่ะนะคะคุณย่าน้องข้าวหอมก็สวัสดีค่ะกับพี่สมัยไม้งามนะคะกับเย็นวันนี้เช่นกันค่ะทักทายยามเย็นนะคะมีความสุขสมหวังค่ะนะคะวันนี้รู้สึกว่าอากาศโล่งปลอดโปร่งดีแล้วก็เลยว่าพาภาพไมตรีค่ะกับการมาแวะพูดคุยทักทายค่ะนะคะ เย็นวันนี้ เปิดห้องแล้วนะคะนะคะก็คือมีอยู่สิบสองข้อวันนี้ก็ทำไปแล้วแปดข้อเหลืออยู่สี่ข้อนะคะอ้อเหลืออยู่สามข้อค่ะเพราะว่าอ่าไม่ค่ะ <laughs> ยังไม่ได้เบิกยังไม่ได้ถอนเดือนนี้นะคะน่าจะเป็นประมาณนู้นแหละค่ะคงจะใกล้ๆเอ่อน่าจะปีใหม่นะคะเป็นประจำอยู่แล้วค่ะนะคะขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้พี่รัฐทำปลาอะไรทานเนาะค่ะปลาอะไรทานคะ คุณในการที่จะต้องทำเนี่ยแต่ว่า การทำเครื่องไม้เครื่องมือของ เอ บี อะไรน่ะนะคะก็คือของพ่อบ้านหนูนี่แหละพี่รัฐนะคะ เออ ค่ะสวัสดีทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะพี่รัชนีวาน
ค่ะพี่วาจาเป็นซับนะคะ เขาขับมาแบบไม่เบรกเลยเหรอลูก
อืม
เออยาวเลยใช่ไหมอ่านะคะค่ะสวัสดีนะคะพี่วาจาเป็นซับขอบ
สวัสดีนะคะสวัสดีทักทายครับนะคะขอบคุณกับกำลังใจที่มาส่งให้น้องสาวนะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะ
เก็บน้ำเน มันน่าเพราะว่าคุยกันกับน้องบิวไว้อยู่ เมื่อคืนก็ทักหากันอยู่นะคิดถึงนะน้องบิว
เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านทุกคนค่ะนะคะรักๆเลิฟๆกอดๆทุกบ้านค่ะนะคะขอบคุณค่ะที่ข้างบ้านค่ะ อ่าก็ตอนนี้นะคะก็ ค่ำแล้วเนาะนะคะค่ำแล้วพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะนะคะเหมือนกับเผือกเนาะนะคะเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูก่อนว่าต้นของเขาจะเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคะนี่อันนี้คือคือยอดที่แบบว่าอันนี้คือ
ลูกสะใภ้เด้อนะคะดีต่อใจมากเลยเป็นยังไงเห็ดใครออกดีไหมคะถ้าเห็ดใครออกดีอ่าแม่ย่าจองหน่อยเด้อ เอิญเอิญ
ผู้คนนะคะ ลงคลิปไหนก็ปังๆเฮงๆดังๆนะคะเป็นกำลังใจค่ะนะคะ ทำ
ค่ะนะคะบ้านคุณพันทิพย์ก็ จะเดินทางเส้นนี้ค่ะประจำเนาะนะคะ ขอบกับนี่ค่ะนะคะกับการเดินทางเข้าบ้านค่ะพี่เข้าบ้านไปรับลูกชายมาขอบคุณนะจ๊ะดอกฟ้ามาวัดนะคะลูกสะใภ้
ตามไปยังหลังบ้านยังในคลิปเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะนะคะเพิ่มเติมก็คิดถึงกันเช่นเดิมค่ะกับวันนี้นะคะก็ขอบพระคุณอย่างมาก
เลยค่ะสีฟ้าครามค่ะสีขาวฟ้าสีฟ้าสีครามทางนี้ก็คือทางไปชุมแพภู
ว่าหนูจะตั้งกล้องแบบไหนดีนะคะมืดไหมเนาะค่ะนะคะ ไม่มืดหรอกเนาะนะคะ วันนี้ก็อยู่หลังสวัสดีนะคะสวัสดีทักทายครับนะคะขอบคุณกับกำลังใจที่มาส่งให้น้องสาวนะคะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะระบบนะคะโอ้สวัสดีนะคะพี่อุสานะคะ อ่าสวัสดีค่ะน้องสาวมาแล้วมาแล้วจ้านะคะขอบคุณกำลังใจพี่พี่ต้องต้องอะไรคะเราต้องมีความที่ สนุกสนานค่ะเนาะสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ยังคิดถึงเธออยู่เสมอ และทุกวันค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจนะพี่วาจาเป็นทรัพย์ด้วยพี่กวางนะคะผ่านคลิปเรียวแล้วเนาะนะคะหนูเห็นความสวยความงามในบ้านของพี่กวางแล้วนะคะ น้องก็นะคะบรรยากาศวันนี้เป็นแบบครึ้มๆเหมือนฝนกำลังจะตกนะคะเป็นหมอกแบบสลัวสลัวเหมือนหน้าหนาวนะคะแต่ก็ที่ข้างบ้านค่ะ ก็ตอนนี้นะคะก็ ค่ำแล้วเนาะนะคะค่ำแล้วพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านค่ะนะคะผู้คนนะคะ ลงคลิปไหนก็ปังๆเฮงๆดังๆนะคะเป็นกำลังใจค่ะนะคะ ทำ
รัฐนี่จังหวัดเลยเหมือนกันนะคะดอกฟ้ากับหมาวัดนะคะจะเป็น ที่ อยู่ จัง ขอบคุณกำลังใจที่มาส่งกันนะคะมอบให้กันนี่ก็เป็นคุณครูนะคะที่อยู่ในจังหวัดเลยพี่รัฐ
มาแวะพูดคุยทักทายก็ดีต่อใจนะคะขอบคุณกำลังใจอย่างมากนะคะที่มามอบให้บ้านคุณพันธิพลโสภาในเย็นวันนี้น้องไม่ได้ปากหวานนะจริงๆนะ <laughs> ไม่ได้ปากหวานนะนะคะจริงๆนะคะบ้านพี่งามงอนนะคะอบอุ่นมากน่ารักมากนะคะต้อนรับเราก็แบบไม่รู้เนาะนะคะครั้งแรกนะครั้งแรกก็คือไม่รู้ก็ปล่อยไปค่ะทีนี้นะอุ้ย รู้สึกว่าโอ้ไม่ไลฟ์แล้วล่ะไม่อันนี้แล้วล่ะขอบคุณหลาย วันนี้ก็นะคะเหมือนพี่งามงอนพูดแล้วค่ะว่าการไลฟ์ของเราเนาะเรา
ขอบคุณนะคะท้องฟ้าสีสวยเดี๋ยวจะพาเอาเอาเอา นี่นะคะซื้อผลไม้มาฝากด้วยนะคะ ใครเหนื่อยใครหิวใครอยาก
คือสนุกมากค่ะนะคะกับวันนี้นะคะสนุกมากเลยนะคะกับการพูดคุยทักทายไปยังบ้านแต่ละบ้านแต่ละ
นะคะนะคะ <laughs> เดี๋ยว ออกมาข้างนอก นะคะ วันนี้ก็เราออกมา
ก็ก็ค่ะอ่ายังยังไม่ตกนะคะ บรรยากาศวิวดีนะคะวิวดีสวยดีนะคะวิวดีแต่ขมุกขมแล้วก็จะหอมค่ะเป็นความหอม ใช่ค่ะ ขมิ้นขมิ้น